อ้าวสวัสดี ก่อนหน้านี้เธอตกงานไม่ใช่เหรอ ทำไมแต่งตัวดูดีเหมือนได้งานแล้วล่ะ เธอทำยังไงเหรอ
เธอรู้ถึงสภาวะการและสาเหตุของการว่างงานไหมล่ะ ฉันจะพูดให้ฟังนะ แล้วเราต้องปรับตัวไปกับมันให้ได้ เราถึงจะหางานได้ สภาวะการที่บุคคลในวัยแรงงานที่พร้อมจะทำงานแต่ไม่สามารถหางานหรือทำงานได้ หรือเจ็บป่วยรองานใหม่ หางานที่เหมาะสมไม่ได้ บุคคลในแรงงานจะพิจารณาผู้ที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป ส่วนแรงงานเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ในวัยแรงงานก็จะได้แก่นักเรียนนักศึกษา นักบวช ผู้ที่เกษียณ ผู้เจ็บป่วย ผู้พิการทางร่างกายและสติปัญญา และผู้ที่ทำงานอยู่ในครัวเรือน ซึ่งขนาดของบุคคลในวัยแรงงานเล็กกว่าของประชากรทั้งประเทศ เพราะประชากรของประเทศประกอบด้วยเด็ก ผู้ที่ไม่ได้อยู่ในวัยแรงงาน และผู้ที่อยู่ในวัยแรงงาน สาเหตุของปัญหาเนี่ยนะ ก็จะมีอยู่2สาเหตุ สาเหตุหลักก็คือคนเลือกงานจากฐานเงินเดือน สาเหตุรองก็คือเกิดจากมีจำนวนผู้สำเร็จการศึกษาเพิ่มขึ้น ทำให้ไม่สอดคล้องกับตลาดแรงงานไงล่ะ
แล้วเธอปรับตัวกับมันยังไงเหรอ
ในยุคสมัยตอนนี้มันก็ยากลำบากที่จะเดินทางไปสัมภาษณ์งานหรือหางานตามบริษัทต่างๆ ฉันเลยเลือกที่จะหางานตามเว็บไซต์หรือเพจต่างๆในสื่อโลกออนไลน์ในปัจจุบัน เธอต้องปรับตัวกับมันให้ได้นะ
เธอช่วยแนะนำให้ฉันได้ไหม
ได้สิ ฉันมีเว็บไซต์หนึ่งที่จะแนะนำให้เธอลองเข้าไปดู มันจะรวบรวมงานต่างๆไว้ในเว็บไซต์นี้เลยนะ แถมคุณสมบัติที่เขาต้องการก็ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ แต่ต้องมีอายุระหว่าง 20-50 ปีนะ และนี่ก็คือเว็บไซต์ที่ฉันจะแนะนำให้เธอรู้จักนะ เป็นเว็บไซต์ jobandwork.com ไงล่ะ เป็นเว็บที่รวมแหล่งงานต่างๆไว้ในเว็บเดียวเลย มีสื่อต่างๆรวบรวมอยู่ในนี้เลยนะ รายได้ต่างๆก็จะมีโชว์บอกว่าเธอจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ เรทยังไง และยังมีสวัสดิการอีกมากมาย แบบไหนอย่างไร มีทุกตำแหน่งงานให้เธอเลือกเชียวนะ นี่ฉันลองเลือกหนึ่งงานมายกตัวอย่างให้เธอดูนะ เผื่อเธอจะสนใจ เป็นงานของบริษัทรักษาความปลอดภัย PCS และ Facility Service Sale จำกัด เป็นตำแหน่งงานพนักงานทำความสะอาด ประจำหน่วยงานฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะ ฐานเงินเดือนที่เธอจะได้รับก็คือ 12,000 บาทถึง 15,000 บาทไงล่ะ จะทำความสะอาดเกี่ยวกับสวน และเป็นงานประจำนะ นี่ตอนนี้เขารับอยู่ตั้ง 7 อัตราเนี่ย ไหนยังจะมีสวัสดิการดีๆให้เธออีกนะ ยกตัวอย่างเช่น ประกันชีวิต เงินโบนัสตามผลงาน ที่พักพนักงาน ค่าตอบแทนพิเศษ ค่าทำงานล่วงเวลา
เป็นเว็บที่ดีมากๆเลย ฉันจะลองเข้าไปและหางานตามที่เธอแนะนำนะ ขอบคุณเธอมากๆเลยนะ
ไม่เป็นไรเลย ฉันขอให้เธอได้งานที่เธออยากทำนะ